หมูกรอบเร็กเก้ หมูกรอบไม่อร่อยให้เตะน้ำจิ้มบัดซบน้ำจิ้มบัดซบ แล้วก็ขายแค่วันหนึ่งอ่ะผมกล้าพูดนะชั่วโมงเดียวก็หมดแล้ว หั่นให้ผมอีกขออีกขีดหนึ่งหนึ่งขีดนี่ผมเอาอีกขีดนะครับโอ้ยพี่อยากหั่นเลยพี่หั่นเลยคือของพี่แบบดีอ่ะ
ได้ครับ
เฮ้ยพี่ทำหมูกรอบได้ดีมากนะอร่อย ผมจะหาคนเตะพี่ให้ได้วันนี้อร่อยมาก
อร่อยอ่ะ
โคตรอร่อยเป็นไง
อืม อร่อย โอ
โอ้
้ กรอบ
มีหน้าเข้าถึงท้าให้แบบคนเตะนู่นเตะนี่เนาะ
นี่มีใครได้เตะยังเนี่ย
เอาทั้งหมดมีเท่าไหร่พี่ทั้งเลยผมเอาหมดแล้วพี่ไม่ต้องขายแล้ว
ถ้าใครจะมากินก็มาให้ไวนะครับผม
นี่ ไม่ได้ขิงนะมาให้ไว
ดูผม
เขาติดป้ายไว้ว่า ไม่อร่อยให้เตะหมูกรอบ ไปเลยไปลงมาเลยครับพาไปดูกันอันนี้
ระวังรถนะระวังรถนะ
น่าสนใจมาก อันนี้ให้เตะจริงป่ะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ครับ
ผมอันนี้ไม่
ให้เตะจริงครับผม
อันนี้เตะจริงเลยเหรอพี่
ครับผม
ถ้าไม่อร่อยให้เตะ
ครับผมเหลือเท่านี้แล้วครับผม
เหลือเท่านี้
เอามาเต็มตู้
วัน หนึ่งเนี่ย พี่ทำกี่โล
วันนี้เอามา10 กิโลครับ
อ๋อมาแค่10 โลก็ขายหมดก็หมดเลย
ใช่ครับ หมดแล้วหมดเลยครับผม
โหสุดเลยอ่ะมีอีกหนึ่งสาขาใช่ป่ะอีกหนึ่งสาขาเรียกพ่อขาย
กิโลครับ ใช่ครับ ใช่ครับพ่อตาขายอยู่ตรงไอ้
อยู่ตรงไหนพี่
หน้าหมู่บ้านฟอร์วิวครับศรีนครินทร์ครับผม
โอ้หน้าบอลวิวศรีนครินทร์ไม่อร่อยให้เตะ หมูกรอบน้ำจิ้ม
บัดซบ
เอ้ยน้ำจิ้มบัดซบด้วยชอบอ่ะน้ำจิ้มบัดซบ
แล้วที่บัดซบ จะหมดแล้วนะ
จะหมดแล้วเนี่ยจะไม่ได้กินแล้วเนี่ย
พี่เขาพูดจาโคตรเพราะ
พูดดีอันนี้คือในกรณีที่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยังไม่ตกถึงปาก
ใช่อันนี้เป็นแบบเวอร์ชัน
ล้อเล่นล้อเล่น
ปกติกล่องเท่าไหร่อ่ะ
พี่มาช้าไม่ได้กินแน่นอนครับ
ใช่ไม่ได้กินแล้วผมต้องรีบกินแล้วเดี๋ยวจะพี่
ขีดละ 70 3 ขีด 200
หั่นให้ผมอีกขออีกขีดหนึ่ง
ได้ครับ
สามปาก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  โหอันนี้คือขอบเลยดูความน่ากินเลยบอสดูฮะน่ากินนะ มีหน้าเข้าถึงท้าให้แบบคนเตะนู่นเตะนี่เนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะนี่จิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มที่นี่เขาบอกว่าน้ำจิ้มบัดซบด้วย จิ้มแบบซอสหวานก็ชอบอ่ะเป็นคนชอบกินหมูกรอบเนี่ย น้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มหวาน
แล้วคือคนมาซื้อแบบไม่หยุดอ่ะ
คนเยอะมากนะ
เพิ่งจะเปิดร้านเองนะ
พี่เปิดกี่โมงนะพี่
2:30ครับพี่
ส่วนมาก 2:30 ปิดกี่โมงดีกว่า
<laughs> หมดแล้วหมดเลยครับพี่
หมดแล้วหมดเลยไม่ปิดส่วนมากปิดกี่โมง
ประมาณ3 โมงกว่าๆ3 โมง
วันหนึ่งขายชั่วโมงเดียวหมดแล้ว
แหมไม่อร่อยให้เตะ ผมบอกเลยว่ายังไม่มีใครเคยเตะพี่คนนี้เขาเลยครับ ตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยครับมีความเข้มข้นในตัวครับ มีความหอมของพริก มีความเผ็ดสายแซ่บน่าจะชอบกันนะครับ และบวกกับหนังกรอบๆเนื้อนุ่มๆบอกเลยว่าโคตรฟินครับพี่น้อง ยังไงก็ลองแวะไปอุดหนุนพี่เขากันเด้อหมูกรอบเร็กเก้
อร่อยจัดอ่ะ บอสอาจจะไม่เชื่อทีนะว่ามันอร่อย
โอ้โอ้ยอันนี้
เป็นไงเป็นไง
acting มาเนี่ยไม่เนี่ย
acting ป่ะเป็นไง
โอ้กรอบ
เป็นไงอร่อย
เป็นไงครับ
อร่อย อร่อยป่ะโคตรอร่อย แล้วมันอร่อยเนอะหมูกรอบมันเป็นอะไรที่มันอร่อยได้ไม่ยากแต่คนทำอร่อยมันคืออร่อยเลยนะ
ไอ้ส่วนเนื้อนุ่มมาก
เนื้อไอตัวเนื้อตรงเนี้ย
เออส่วนเนื้อนุ่มมาก
เนื้อตรงเนี้ยเนี่ยเนื้อตรงเนี้ยคือแบบ นุ่มมาก
นุ่มเท่าเกือบเท่ามันอะ
เนื้อนะ ผมเอาอีกขีดครับโอ้ยพี่อยากหั่นเลยพี่หั่นเลยคือของพี่แบบดีอ่ะดีอ่ะนี่ดูชิ้นแบบใหญ่ๆเลยบ๊อบ
อันนี้จะเป็นชิ้นหัวเกือบหัวไหล่ของหมูนะครับ
เฮ้ยโหนี่กินหัวไหล่หมูอ่ะใส่มาเอาเดี๋ยวค่อยคิดกันทีเดียวนะแล้วพี่จำได้เท่าไหร่นะ พี่มีสูตรทอดหมูกรอบไงให้อร่อยอย่างนี้
คือเราต้องรู้อุณหภูมิไฟครับผมชิมทุกวันนะครับก่อนที่จะมาขายให้ลูกค้า จริงครับ
ปกติเนี่ยพี่ขายหมูกรอบอันเนี้ย อันนี้ผมถามเลยนะ
ครับ
เริ่มมานานยัง
ครับ
เริ่มขายเนี่ยหมูกรอบ
เริ่มขายประมาณ3 ปีครับ2 ปีกว่า
โอ้3 ปีเอางี้
เกือบ3 ปี
เริ่มทะลองผิดลองถูก
4 ปีครับ
อ๋อมีก็คือ ฝึกทำก่อนปีนึงแล้วก็เริ่มมาขาย3 ปี
แต่ระหว่างที่ฝึกทำผมทำงานประจำ
ทำงานประจำด้วยแล้วตอนนี้อ่ะ
ผมออกมาแล้วครับ
นี่ แล้วเป็นไงผลตอบรับตอนนี้
ก็ดีเลยครับผม ดีมาก
วันหนึ่งคิดว่าจะอยากจะเพิ่มไหมพี่แบบ
ใช่แน่นอนครับผมคิดอยู่แล้วครับ
เอาสักกี่โลดีสัก100ไหม
โอ้ไม่ขนาดนั้นก็พอครับ
เอามาลองดูว่าอันนี้แต่อร่อยจริงนะพี่นะจิ้มแบบดูส่วนที่พี่ทำ เฮ้ยพี่ทำหมูกรอบได้ดีมากนะอร่อย เอาอะไรหวานไหมหวานนะอันนี้ผมให้ลูกน้อง ผมจะหาคนเตะพี่ให้ได้วันนี้
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
นะ อร่อยมาก
อร่อยอ่ะ
โคตรอร่อย
อยากกินกับข้าวเลยอ่ะ
โอ้อันนี้แบบเด็ดมากกินเล่นก็อร่อย เอาว่ะเฮ้ยกูเอาด้วยกูต้องเอากลับบ้าน เห็นเนื้อแบบนี้ที่เราเห็นส่วนเนื้อขาวๆเยอะเนี่ยตอนแรกเรานึกว่ามันจะแข็งหรืออะไรใช่ป่ะแล้วตัวหนังข้างล่างอ่ะมันมีความกรอบแบบกรอบเลยนะครับถือว่าเป็นร้านที่แบบหมูกรอบที่ดีมากแต่การกินหมูกรอบจริงๆเนี่ยบางคนชอบกลัวว่าเอ้ยกินหมูกรอบแล้วหุ่นจะไม่ดีนี่เชื่อผม ยังไงก็หุ่นดีฝากด้วยผลิตภัณฑ์ของผมเองเนี่ยกินแล้วรับรองว่าหุ่นเสียมากบอกเลยครับฝากหน่อยครับทุกช่องทางไปฟิตต้าเรามี4ผลิตภัณฑ์แล้วนะไปติดตามกันได้นะครับ หนึ่งขีดพี่ ขายไปอีกจำได้แล้วรอบที่ไหนแล้วพี่ รอบที่สี่นี่ขายตรงนี้มากี่ปีแล้วตรงนี้เอาตรงนี้
ยังไม่ถึงปีเลยครับผมเพิ่งออกงานมา ประมาณ4 เดือน5 เดือน
4-5 เดือนเองเหรอ
ครับ
แล้วผลตอบรับดีตั้งแต่วันแรกเลยปะ
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่มีรายการหนึ่งเข้ามารีวิว
มีเขามารีวิวดีเลย
ใช่ครับดีเลยครับผม ได้ครับ
จะหมดตกจะกลับบ้านแล้วเนี่ยผมมานี่ยังไม่ชั่วโมงอะนี่กลับบ้านแล้วนะโหอินอะชอบอะอาหารโปรด เนี่ยขอบแบบเนี้ยอร่อยมากอย่างเงี้ย อันนี้ตอนแรกอะนึกว่ารถเข็นปกติแต่ผมชอบสะดุดตาคำว่าอะไรนะหมูกรอบไม่อร่อยให้เตะน้ำจิ้มบัดซบอันนี้ใครเป็นคนคิดนี่ไม่อร่อยให้เตะน้ำจิ้มบัดซบ
มีอีกคนหนึ่งครับเป็นอาจารย์ผมครับ
เยี่ยมเลยนะลูกค้ามาซื้อเรื่อยๆครับจะหมดแล้ว ลาเลยพี่ลาเลย โอ้ย ไปครับ
อืม
อะไรผมยังไม่กินพี่ซีแทนผมไปครับ ขอขีดหนึ่งครับอีกขีดหนึ่ง อันนี้เท่าไหร่สี่ป่ะพี่ตอบเป็นนี้สี่ใช่ป่ะ เอาทั้งหมดมีเท่าไหร่พี่ช่างเลยผมเอาหมดแล้วพี่ไม่ต้องขายแล้ว เดี๋ยวไม่ได้กินนะเอาอีกเอาอีกพี่ ปาก มาของเราได้แล้วแล้วก็สุดท้ายแล้วหมดแล้วมาเรามาแกะตรงนี้เอาน้ำจิ้มวางนี้ทีมให้ทีมงานกินทุกคนด้วยมาพอพี่ได้ชิมเยอะแล้วเอามานี่มานี่มาเข้ามาด้วยกันมาพี่ปูมาอันนี้ขอบตรงนี้อันนี้เจ๋งมากคนดูอันนี้เจ๋งมากๆครับ เขามีไหมพี่อยู่ดีตำรวจมาจับไอ้แก๊งไอ้ปาร์ตี้หมูกรอบนะ โอ้โห อ๋อ อร่อยอร่อย
คือนั้นรู้สึกเสียดายมากที่ไม่ได้ซื้ออะ จริงนะพี่ผมรู้สึกเสียดายมากเลย ครับ เดี๋ยวเรา
โอ้ กรอบ
อร่อยแล้วล่ะ
เฮ้ยอันนี้อร่อยจริงแบบร้านนี้อร่อยจริง
เด็ดจริงนะ ชอบไหมชอบไหม
ชอบ
หนังกรอบ เนื้อนุ่มเป็นเพราะว่าเขาทำสดใหม่ด้วยแล้วก็ขายแค่วันหนึ่งอ่ะผมกล้าพูดนะชั่วโมงเดียวก็หมดแล้วขายตั้งแต่ 2:30 อีกทีใช่ไหมพี่ 3:30 ปิดแล้วแวะมาได้ตรงลาดวินิตบางแก้วแวะมาฮะ เอาซีฟู้ดนิดนึงก่อนนะมา ใส่หวานนะ นะ กลับบ้านแล้วจะ โทษครับ ลองชิมไหมฮะ อ๋อพี่มากินบ่อยไหมครับ ยังไม่เคยกิน ผมเหลือ2ชิ้นพี่ลองชิมไหมอ่ะ หูแล้วเขามาเขาไม่ได้กินกันตายแล้วตายแล้ว ไม่ได้หมดเพราะผมนะครับไม่ได้หมดเพราะผมนะผมบอกก่อน เอาทั้งหมดมีเท่าไหร่พี่ทั้งเลยผมเอาหมดแล้วพี่ไม่ต้องขายแล้ว เดี๋ยวไม่ได้กินนะเอาอีกเอาอีกนี่เอาอีกเอาอีกนี่เอาอีกเอาอีกนี่
เอาอีกเอาอีกนี่
พี่หมดแล้วแต่เหลือ2ชิ้นพี่ลองชิมกับผมไหมผมให้ลองชิมลองชิมอยากกินเอาเลือกเลย อ่ะ <laughs> เป็นไงครับเป็นไงบ้าง อร่อยค่ะ
อันนี้น้าเขาจองมาแล้วครับ
อร่อยกรอบๆไม่เหนียวด้วย อร่อยใช่ไหมครับพี่ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณมากขอโทษแต่ไม่ได้หมดเพราะผมนะไม่ได้หมดเพราะผมนะ <laughs> ออกตัวก่อนแล้ว วันนี้หมดจริงๆ หมดจริงๆคือเขามาอยากมาลองพี่เขาแล้วพี่เขาเป็นคนที่จากใจนะเป็นคนที่ขยันเหมือนมีความพยายามเรียนรู้ก่อน4 ปีนะกว่าจะได้มาขายเหมือนแบบก่อนจะมาเป็นหมูกรอบสูตรของเขานะครับร้านเขาเนี่ยไม่ธรรมดาถ้าใครอยากจะมาที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือตรงราชวินิตบางแก้วอยู่ตรงหลังเมกะบางนาแวะมาได้ร้านเขาเนี่ยจะเปิดตั้งแต่ 2:30 นนะบ่าย 2:30 นจนกว่าของจะหมดเปิดทุกวันหยุดวันเดียวคือวันอาทิตย์มีอะไรอยากฝากบอกเลยพี่
ถ้าใครจะมากินก็มาให้ไวนะครับผม
นี่ ไม่ได้ขิงนะมาให้ไว
ตู้ผมอัดมาได้แค่นี้จริงครับผม
โอ้ ฝากพี่เขาด้วยนะหมูกรอบเร็กเก้ไม่อร่อยให้เตะน้ำจิ้มผัดส้มแบบนี้เท่าไหร่พี่ทั้งหมดเท่าไหร่ของผม
พี่ชื่ออะไรพี่ชื่อ
ทั้งหมดเอาแค่นั้นขอบคุณที่มารีวิวผม
ขอบคุณไม่ได้ขอบคุณมารีวิวร้านพี่มีแต่คนเขาบอกว่าดีต้องมาอุดหนุนครับอันนี้
ถ่ายคู่หน้าร้าน
เรียบร้อยพี่ลองเช็คก่อนพี่
ถ่ายพี่กำลังจะเตะกำลังงาน
ครับ
มา ถ่ายรูปใช่ป่ะ
Ay. Rachetón. Ay. Amarra. Quiere que le dé, Que le escupa en la boca. Quiere que le dé, Una mordida en la nalga. Quiere que le dé, Por reggaetón se pone loca. Quiere que le dé, Quiere que yo se la ponga. Quiere que le dé, quiere que le dé, quiere que le dé, quiere que le dé.